สระแก้วนะครับ คุณณัฐพงศ์นะครับ จะถามเรื่องเงินเยียวยาโควิดนะครับ สวัสดีครับ คุณณัฐพงศ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้หายป่วยโควิดแล้วเหรือครับ หรือว่ายังป่วยอยู่ครับ
ภรรยาผมครับตอนนี้ยังป่วยอยู่นอนติดเตียง
อืม อันนี้โควิดหรือว่าไปฉีดวัคซีนมาครับ
ไปฉีดวัคซีนมาครับ
อ๋อ ครับ
ไปฉีดวัคซีนแล้วมีอาการป่วยใช่ไหม
อืมแล้วภรรยา ป่วย
ครับ
คำว่านอนป่วยป่วยป่วยขนาดไหนอะครับ
ป่วยอาการหนักนะ
อืม
กี่ฉีดมากี่วันแล้วครับ
ไปฉีดตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้ว สิงหาวันที่สี่สิงหาพอฉีดมาสองสามวันแล้วมีอาการปวดหัว
อืม ครับ
ปวดหัวก็กลับไปหาคุณหมอคุณหมอก็ฉีดยาแก้ปวดให้ก็กลับมาบ้านกลับมาบ้านอีกรอบก็เป็นแบบคนไม่มีแรงอ่ะเดินเซ
ครับ
อ่อนแรงไปเลย
แล้วก็กลับครับกลับไปหาหมอใหม่อีกครั้งหนึ่งและหมอก็บอกว่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วทีนี้ก็ส่งไปที่จังหวัด
อืม ครับ
รักษาตัวที่จังหวัด
ครับ
แล้วตอนนี้ครับถึงตอนนี้ล่ะอยู่บ้านหรืออยู่ที่โรงพยาบาล
อยู่บ้านครับอยู่บ้าน
อืม
อยู่บ้านเรายังสามารถเดินได้ไหมปกติไหมหรือว่าอ่อนแรงไปเลย
ไม่ได้ครับไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ติดติดติดเตียงไปเลยเหรอ
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วภรรยาเนี่ย
หกสิบสามครับ
หกสิบสามก่อนฉีดวัคซีนก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม
ครับผม
พอฉีดแล้วตั้งแต่สิงหาเป็นต้นมาก็กลายเป็นคนป่วยไปเลยและสุดท้ายติดเตียงไปเลยตอนนี้
อืม
ครับครับเป็นคนป่วยไปเลยติดเตียงเลย
ฉีดมากี่เข็มแล้วเนี่ย
เข็มแรกเข็มเดียวครับ
เข็มแรกพอมีอาการหลังจากนั้นก็ไม่ฉีดต่อเลยถ้าเป็นอย่างนี้เนาะ
อืม
ครับผม
อื
อืม
มแล้วได้ติดต่อขอรับเงินเยียวยาอะไรแล้วหรือยัง
ไปติดต่อแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอหมอวินิจฉัยก่อนเขาว่างั้น
หมอไหนอ่ะ
หมอที่วัฒนานคร
ไม่คืออย่างนี้แล้วเรารักษาที่โรงพยาบาลไหน
รักษาโรงพยาบาลวัดเข้าวัฒนาก่อนแล้วไปรักษาสระแก้วไปรักษาสระแก้วทีนี้สระแก้วบอกว่าเป็นริ่มเลือดในสมองผ่าตัดไม่ได้ก็ลงเลยลงส่งตัวไปรักษาที่ธรรมศาสตร์ไปผ่าที่ธรรมศาสตร์
ผ่าแล้วใช่ไหม
ครับผม
โอ้มาถึงขนาดเป็นริ่มเลือดเลย
อืม
ทีนี้ทางสระแก้วแนะนำไหมว่าให้เรายื่นเรื่องเพื่อขอรับการเยียวยานี่เขาแนะนำไหม
ครับเป็น ไม่ได้แนะนำครับสระแก้วก็ไม่แนะนำวัฒนาก็ไม่ได้แนะนำ
ถึงตอนนี้ก็
ทีนี้ผมดูรายการคุณถนอมผมเลยโทรสอบถามดู
ครับ
ครับ
ถึงตอนนี้พี่ก็ยังไม่ได้ยื่นเรื่องขอรับการเยียวยาจากการฉีดวัคซีนใช่หรือเปล่าครับ
ครับผม
เอาอย่างนี้ครับพี่ณัฐพงศ์พี่ก็เอาใบรับรองแพทย์จากสระแก้วเนี่ยนะโรงพยาบาลสระแก้วนะใบรับรองแพทย์
ครับ
นะครับ
ครับ
ว่าภรรยา มีอาการหลังจากได้รับการฉีดวัคซีนและมีอาการอะไรยังไงให้แพทย์ก็ทำความเห็นให้ใบรับรองแพทย์มา
อืม
แล้วก็
ครับ
เอาไปก็ให้จริงๆก็คือยื่นที่จังหวัดสระแก้วนั่นแหละครับยื่นที่นั่น
อืม
ครับ
เลยยื่นเรื่องเพื่อขอรับการเยียวยาเพราะว่าจุดที่จะยื่นรับการเยียวยาผลกระทบจากการฉีดวัคซีนเนี่ย มีอยู่สองจุดหลักๆนะก็คือหนึ่งที่โรงพยาบาลจังหวัดที่เรารักษา
ครับ ใช่ ที่เรารักษาอยู่
สองก็คือที่สาธารณสุขจังหวัดและ
ครับ
ครับ
สามก็คือเขต ของสปสช
อืม
ซึ่งไม่รู้ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะเพราะว่าเขตนั้นจะไม่เป็นที่รู้นะ
ครับ
ใช่ไม่ได้มีทุกจังหวัด
เขตอยู่ระยองเขาเอ่อเห็นคุณผู้หญิงเขาโทรมาบอกแล้ว
ใช่ครับ เออเห็นไหมอยู่โน้น
อืม
เขตหก
ครับ
น่ะสระแก้วระยองอ่ะเพราะงั้นยื่นที่
ระยองครับผม
งั้นยื่นที่ใกล้ๆครับ
จังหวัดครับ ใช่ยื่นที่สาธารณสุขจังหวัดสระแก้วเลยครับ
อืม
ครับผม
พี่ณัฐพงศ์ไปขอใบรับรองทางการแพทย์ประกอบการแล้วก็ยื่นเลยครับพี่ครับเพราะว่าเขาจะต้องรีบ
ครับ
เขาจะพิจารณาภายในไม่เกินสามสิบวัน
อืม
สิบสี่ถึงสามสิบวันเท่าที่ผมเคยคุยกับรองเลขาสปสชนะ
อ๋อ ครับ
อืม
ครับผม
นะครับ
แล้วนี่ก็
รีบยื่นเลยครับพี่
นานแล้วด้วยนะตั้งแต่วันที่สี่สิงหายังไม่ได้ยื่นเลย
ใช่จริงๆโรงพยาบาลน่าจะต้องแนะนำอ่ะ
ใช่
ก็ไม่แนะนำขนาดบอกขนาดแม่บ้านผมว่าเออน่าจะแพ้วัคซีนนั่นนี่หมอยังไม่พูดอะไรเลยหมอไม่บอกอะไรเลย
ว่าโอเค
อื
อื
ม
ม คือมันต้อง ต้องปกป้องสิทธิของผู้ป่วยนะทางโรงพยาบาลนะครับท่าน
ครับ
ครับ
ก็ไม่รู้คงไม่ได้เจอหมอใหญ่อะ
อืม
เจอแต่เจ้าหน้าที่แทนที่จะ ป้าเป็นอะไรโอ้ป้าเป็นขนาดนี้นะป้านะเดี๋ยวหนูไปเอาเอกสารมาให้ป้ากรอกนะ
อืม
นะครับเพื่อจะได้รับการพิจารณาเยียวยาจากสปสชนะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวป้าไปติดต่อหมอตรงนี้เดี๋ยวให้ญาติติดต่อนะเพื่อขอใบรับรองแพทย์นะและป้าก็ ญาติก็เขียนใบใบใบร้อง
ไปร้อง ไปขอรับการเยียวยาอืม
ที่จะ ที่ขอรับการเยียวยานะกรอกข้อมูลไปนะก็อยู่ที่จังหวัดอะโรงพยาบาลจังหวัดเหมือนมีหมดอ่ะ
อืม
แล้วก็แนะนำช่องทางเขาก็ยื่นยื่นยื่นใครยื่นไปทางจังโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ส่งต่อสปสชเข้าสู่อนุกรรมการเขตพื้นที่
เออ เออ
ครับ
เขตก็อนุกรรมการก็พิจารณาว่าจะเยียวยาไหมจำนวนเท่าไหร่
อืม
เกณฑ์ก็คือไม่เกินสี่แสนบาท
ครับ
นะครับตั้งแต่ก็คือนั่นแหละไม่เกินสี่แสน
ไม่เกินแสนแสน
ทีนี้ถ้าครั้งแรกไปแล้วได้เท่านี้แล้วแล้วต่อมามีอาการหนักถึงขนาดทุพพลภาพหรือเสียชีวิตอันนี้ก็ต้องเยียวยาเพิ่มอีกนะ
ใช่ครับ
เห็นไหมมันจะมีแผนอยู่อะ
เออ
ทำไมไม่บอกชาวบ้านแบบนั้นนะ
ครับ
อืม
บอกเขาสิ
เออก็ไม่เห็นแนะนำเลยหมอสระแก้วก็ก็บอกเขาแม่บ้านก็บอกว่าแพ้วัคซีนมาตอนเขา
อืม อื
อืม
ม
ส่งตัวไปนะก็ไม่เห็นว่าอะไร
หรือว่าเขาบอก หรือว่าเขาบอกแล้วเราไม่ทราบหรือไม่เข้าใจหรือยังไงพี่ณัฐพงศ์
หรือยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจครับ
เออ แต่อย่างน้อยที่สุดก็คงต้องกลับมาถามญาติเนี่ยอ้าวแล้วลุงไปยื่นแล้วยัง
อืม อืม
เออถ้าบอกยื่นอะไรล่ะอ้าวแสดงว่ายังไม่รู้เอ
ยังไม่เข้าใจอ่า
อ เนี่ยครับเราต้องทำหน้าที่ให้สมบูรณ์นะคิดถึงว่าโอเค รัฐบาลเขาจ่ายเงินเยียวยาที่เขาชวนกันไปฉีดวัคซีนเนี่ยเพื่อป้องกันการเสียชีวิต
ใช่
ทีนี้พอไปฉีดแล้วมีปัญหาผลกระทบเขาก็เยียวยา
ครับ
แต่ปัญหาก็คือว่าด้วยระบบที่เรายัง นะยังเป็นช่องว่างอยู่นะ
อืม
คงต้องใช้ เอ ไอ ทำงานแทนคนแล้วมั้งเนี่ยฮะ
ฮะ คนตกงานนะ
เออ
ขอต่อไปก็จะเป็นอย่างนั้น นะเอาแหละใช่ครับ
เอานะพี่ณัฐพงษ์นะรีบไปทำการติดต่อที่โรงพยาบาลจังหวัดหรือสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว
อืม
แล้วยื่นขอรับการเยียวยา
ไม่ต้องติดต่อที่วัฒนาเลยครับนี่ไง
เอ่อผมว่าเอาที่จังหวัดดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันวัฒนามันอำเภอแล้วส่งต่อมาที่จังหวัดใช่ไหมเพราะงั้น
อืม ใช่มันส่งต่อหลายจังหวัด
ประวัติที่จังหวัดน่าจะชัดเจนกว่า
หลายโรงพยาบาลแล้ว ครับ
อ๋อครับครับ
นะหรือถามไปที่ทางวัฒนาก่อนก็ได้ครับพี่ว่าจะขอขอขอใบรับรองแพทย์เนี่ยยืนยันว่าได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนเนี่ย
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งทางวัฒนาบอกว่าเขาไม่รู้ข้อมูลเพราะเขาส่งต่อมา
ครับ
อืม
จังหวัดน่าจะรู้ดีที่สุดเริ่มต้นจากวัฒนาก่อนก็ได้ครับพี่ครับ
ครับ อืม
ครับผม
เอาใจช่วยนะเอาใจช่วยให้แฟนพี่ได้หายเร็วๆนะครับกลับมาปกติแล้วพยายามกายภาพฟื้นฟูแกด้วยนะอย่าพยายามให้นอนนะพยายาม
ครับผม
อืม
ลุกนั่งแล้วก็
ครับครับก็ทำกายภาพอยู่ อยู่ทุกวันครับเพราะว่าหมอแพทย์แผนไทยเข้ามาเยี่ยม
อืม นะทำ ด
ก็บอกให้
ี
ครับ
ก็ทำกายภาพแบบแผนไทย
ทำกายภาพมั่งทำกายกรรมมั่งนะพี่นะ
อืม
ครับผม
เออเอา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 ให้โชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะ
อืม